สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้ฉันครู Sopit จะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำเพื่อนอีกแล้วค่ะ คือวิธีการของการที่ไล่แมวโดยที่เราไม่ต้องไปไล่ตีเขานะคะ คือวิธีการนะคะ คือว่าแมวจรมาที่บ้านเราเยอะ มาขี้มาเยี่ยวมาถ่ายไว้ตามกำแพงเยอะมากนะคะ ไม่ทราบว่าแมวใคร หาวิธีมาเยอะแยะมากมายนะคะ ทางพริกไทยก็ลองนะคะ ยาฆ่าแมลงนะคะ พวกใบก้องใบก้อนลองหมดแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้ผลมาเหมือนเดิม ทีนี้มาเจอวิธีนี้ค่ะ คือใช้น้ำส้มสายชู ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งผสมกับน้ำนะคะ แล้วเอาไปฉีดในบริเวณที่เขาชอบมาเนี่ยนะคะ เขาก็จะหายไปเลยค่ะ เขาไม่มานะคะ แต่ว่าเราต้องไปฉีดบ่อยๆหน่อยนะ เพราะว่าพอหมดกลิ่นแล้วเขาจะมาอีกนะคะ ต้องทำหลายๆรอบนิดนึงนะคะ นี่ก็พิสูจน์มาเป็นเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ตรงที่ขี้ที่เยี่ยวก็หมดไปละนะเพื่อน มาดูวิธีการง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เราผสมไว้แล้วค่ะนะคะ ไปดูที่เราฉีดกันจะฉีดทางเดินแบบนี้นะคะ เพราะว่ากินน้ำส้มที่เราใช้เนี่ย พวกแมวเขาจะไม่ชอบนะเพื่อน ตามกำแพงเนี่ยเขาจะปีน เวลากลางคืนนะคะ ฉีดนะคะเพื่อน จะเป็นกลิ่นเขาจะไม่มาค่ะ ตรงบริเวณที่เขาถ่ายเขาขี้เนี่ย เพื่อนคะ ฉีดเยอะๆเลย พยายามฉีดทุกๆวันนะคะ ประมาณ สามสี่ วันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ หลังจากมาฉีดแล้วก็เขาก็ไม่มานะคะ ปกติแล้วแมวจรจะมาเยอะมากบ้านหลังนี้นะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่ พอเรามาอยู่แล้วก็ต้องหาวิธีการ ได้ผลจริงๆนะพอเขาได้กลิ่นเขาไม่มา แต่ถ้าฝนตกนะคะเพื่อน เราก็ต้องมาฉีดซ้ำนะคะ ถ้าฝนตกเนี่ยเราต้องมาฉีดซ้ำบ้านเราเนี่ย มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แมวจรจะเยอะมากนะคะ เพื่อนๆ ชมคลิปนี้แล้วลองทำดูนะคะ เผื่อใครมีปัญหาเกี่ยวกับแมวจร ที่เข้ามานะคะ มาถ่ายมาฉี่มาอึนะคะ ที่เขามาในลักษณะที่เขาเคยขี้ตรงไหนก็มาตรงนั้นนะเพื่อน แถวนี้แมวจรจะเยอะมาก เพราะว่าเราอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆของเราที่มีปัญหาในเรื่องของแมวจรมาขี้มาเยี่ยวในบ้านนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องบาปมากไม่ต้องไล่ตีค่ะ เพียงแต่น้ำส้มกับน้ำฉีดเท่านั้นนะคะ เขาก็ไม่มาแล้วเพราะเขาไม่ชอบกลิ่นนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ